พูดถึงจังหวัดน่านนะครับอีกหนึ่งจังหวัดเป้าหมายอีกหนึ่งจังหวัดปลายทางของนักท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นเดือนไหนในช่วงไหนนะครับก็อยากจะไปท่องเที่ยวที่จังหวัดน่านเนื่องจากว่าเป็นจังหวัดที่ตอบโจทย์หลายอย่างครับเรื่องของธรรมชาติเรื่องของโบราณสถานวัดวาอารามประวัติศาสตร์หลายเรื่องทีเดียวนะครับที่จังหวัดน่านมีให้เราได้ไปสัมผัสกันแต่หลังจากนี้เป็นต้นไปครับจังหวัดน่านจะมีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับเราจะได้ไปพูดคุยผ่านระบบซูมกับผู้ร่วมรายการสองท่านด้วยกันครับท่านแรกผอ.โยธินทับทิมทองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานน่านนะครับและท่านที่สองคุณจันทิราชินสุขเสริมตัวแทนจากชมรมที่พักจังหวัดน่านสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
ผอ.ครับคุณจันทิราครับช่วงนี้จังหวัดน่านบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ช่วงนี้การท่องเที่ยวของจังหวัดน่านเนี่ยนะครับก็มันเป็นไปตามซีซั่นนะตอนนี้นักท่องเที่ยวเองก็เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวจังหวัดน่านเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็
ครับครับ
ใจหนึ่งคือผมว่าช่วงนี้ใครที่กำลังวางแผนที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดน่านเนี่ยช่วงนี้สภาพอากาศ ค่อนข้างเย็นนะครับตอนเช้าเนี่ยที่น่านเนี่ยในตัวเมืองน่านก็อยู่ประมาณสัก
อืม
สิบแปดองศาได้พี่แดง
ใช่ค่ะใช่
ประมาณสิบแปดองศาแล้วแล้วก็ขึ้นดอยเนี่ยแถว เอ่อสกาสปันบ่อเกลือเนี่ยตอนนี้ประมาณสิบต้นๆฉะนั้นใครที่จะมาช่วง
ครับ
วันที่ยี่สิบถึงวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยต่อเนื่องไปถึงช่วงเอ่อปีใหม่เนี่ยผมว่าสภาพอากาศเนี่ยกำลังดีแล้วคิดว่ามาแล้วไม่ผิดหวังนะครับ
ครับ
สำหรับแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นที่นิยมนะครับแล้วมีทั้งแหล่งใหม่แหล่งเก่าเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ของจังหวัดน่านเองเราอยู่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติเนี่ยทั้งหมดเจ็ดจังหวัดถือว่ามีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นเป็นนิมิตหมายที่ดีว่าช่วงนี้อุทยานเนี่ยก็จะมีทะเลหมอกที่สวยงามนะครับแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวทางอุทยานเนี่ย เจ็ดอุทยานมันก็จะมีไฮไลท์ที่แตกต่างกันคนที่มาดูดาวก็จะไปที่ ดอยเสมอดาวที่ขุนสถานกลางเต็นท์นะครับก็จะเป็นอีกอีกบรรยากาศหนึ่งแล้วก็เชื่อมโยงแถว
ครับ
เสาดินนาน้อยนะครับวัดถ้ำเชตวันนะครับแล้วก็เชื่อมโยงมาถึงที่ บ้านหนองห้านะครับแล้วก็วิสาหกิจชุมชนพวกนี้มันเป็นการท่องเที่ยวในเชิงธรรมชาตินะครับและนอกจากนี้เองเนี่ยเราก็ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นในเรื่องของศิลปะ วัฒนธรรมและซึ่งเป็นต้นทุนทางการท่องเที่ยวของจังหวัดน่านผมเรียกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวเดิมดั้งเดิมของจังหวัดโดยเฉพาะในเขตเขตตัวเมืองเนี่ยผมว่าตัวนี้เป็นไฮไลท์นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
ครับ อืม
ถนนคนเดินนะครับ วัดภูมินทร์นะครับแล้วก็วัดพระธาตุช้างค้ำพิพิธภัณฑ์พวกนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดน่านเนี่ยใครมาจังหวัดน่านเนี่ยผมว่าไฮไลท์คือต้องมา
ครับ
มาพักในเมืองน่านเนี่ยอย่างน้อยตัวเมืองเนี่ยอย่างน้อยสักสองคืนถ้าไม่ได้พักเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงนะถือว่าเป็นแหล่งการเรียนรู้เรื่องของประวัติศาสตร์รากเหง้าเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมด้วยนะฮะ
ครับ อืม ครับ
อันนี้ก็จะเป็นตัว ภาพที่เห็นเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ แหล่งท่องเที่ยวสายก็สายหมอกนะครับตอนนี้ทะเลหมอกนี่กำลังสวยงามอันนี้ถ่ายที่สีน่านไม่กี่วันนี้เองนะฮะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ฮะถ่ายที่อุทยานไปทั้งเจ็ดอุทยานเนี่ยท่านจะได้พบกับ บรรยากาศในลักษณะแบบนี้ทั้งหมดเลยนะฮะ
ครับครับผอเมื่อสักครู่นี้ผอพูดถึงบ้านหนองห้าเอกเคยได้ยินแต่เอกยังไม่เคยไปจุดเด่นบ้านหนองห้าคืออะไรครับผอครับที่เขาไปเที่ยวกันนะครับ
จริงๆจุดเด่นเนี่ยคือถ้าขึ้นไปที่วัดถ้ำเชตวัน
ครับ
วัดถ้ำเชตวันเนี่ยเป็นอันซีนของจังหวัดน่านเป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามโอบล้อมในเรื่องของธรรมชาตินะครับแล้วก็เส้นทางของครูบาด้วยนะครับ
อืม
ลงมาจากหนองห้าเนี่ยก็จะเป็นไอ้ลงจากวัดถ้ำเชตวันเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ บ้านหนองห้าเป็นชุมชนที่ทำเรื่องของผ้าเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเป็นสิบสิบเลยอันนี้เป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ
ราคาไม่แพง ราคาไม่แพงแล้วก็สีที่ใช้เนี่ยเป็นสีจากธรรมชาติทั้งหมดเลยเป็นสีพื้นบ้านของของชุมชนบ้านหนองห้าทั้งหมดเลยฉะนั้นใครผ่านไปผ่านมาเนี่ยที่ไปวัดไปเที่ยววัดถ้ำเชตวันเนี่ยท่านสามารถที่จะแวะไปอุดหนุนตรงนี้ได้เลยเข้าไปนิดนึงก็จะเป็นชุมชนในเรื่องของวิสาหกิจชุมชน
ครับ
ที่ทำเรื่องของฟักทองมีร้านกาแฟอยู่ตรงนี้ก็เข้าไปเที่ยวได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมหนึ่งที่ผมว่านี่คือเป็นโซนน่านใต้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็โซนโซนตัวเมืองก็จะเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงศิลปะ
อ๋อ ครับครับ อ๋อ
วัฒนธรรมนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะช่วงนี้เองเนี่ยช่วงตอนกลางคืนเนี่ยในตัวเมืองน่านเองเรามีรถรางที่วิ่งเนี่ยประมาณทุ่มหนึ่ง เที่ยวแรกแล้วเที่ยวสองทุ่มเชื่อมโยงกับถนนคนเดินนะครับแล้วตอนกลางคืนเองเนี่ยเรามีของกฟผ.เนี่ยเข้ามาติด
ครับ ครับ
light up ให้แต่ละวัดนะครับชมฉะนั้นบรรยากาศช่วงนี้นั่งรถรางในตอนกลางคืนผมว่าบรรยากาศมันก็เป็น เข้าฤดูหนาวนะไม่ร้อนบรรยากาศฟินดีฮะจุดแรกก็จะไปวัดมิ่งเมืองวัดสวนตาลนะครับแล้วก็วัดศรีพันต้นกลับมาที่วัดพระธาตุช้างค้ำกลับมาที่ถนนคนเดินแล้วมาจุดสุดท้ายคือที่
อืม ครับครับ
ซุ้มลีลาวดีมาถ่ายรูปอันนี้เป็นจุดเช็คอินทั้งหมดเลยนะครับเป็นแหล่งใหม่ใครที่ไม่เคยมา
อืม ครับครับ
มาตอนกลางคืนเนี่ยผมว่าเรามาพักค้างคืนอีกสักคืนหนึ่งแล้วนั่งรถรางที่ในยามค่ำคืนเนี่ยผมว่าก็เป็นบรรยากาศการท่องเที่ยวอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ขึ้นไปทำโซน
คือคือ ครับ
ครับ
คือคือปกติเอกเอกลักษณ์ของจังหวัดน่านคือเรื่องของการปั่นจักรยานในเมืองเพราะว่าแบบอ่ารถไม่ติดมากแล้วก็แบบ slow life ไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้มีบริการนั่งรถรางในในช่วงกลางคืนก็ถือว่าเป็นกิจกรรมใหม่เลยใช่ไหมครับผอครับ
ครับ ใช่ครับผม
ครับครับคุณผู้ชมวันนี้เรามีคุณจันทิรานะครับเป็นเอ่อตัวแทนจากชมรมที่พักจังหวัดน่านคุณจันทิราครับช่วงวันหยุดยาวๆที่ผ่านๆมาเนี่ยครับที่พักของจังหวัดน่านเป็นยังไงบ้างครับแบบมีเต็มไหมหรือว่าเพียงพอสำหรับนักท่องเที่ยวครับ
เดี๋ยวพี่จะ ช่วงจาก ครับ
ค่ะคิดว่าช่วงที่ผ่านมาเพียงพอนะคะแล้วก็เราสามารถรองได้เพราะว่าเรามีที่พักที่ได้มาตรฐานเนี่ยทั้งในตัวเมืองแล้วก็สายใต้ที่ผอ.พูดถึงเมื่อกี้นะคะแล้วก็สายเหนือ
ครับ
ซึ่งทุกทุกที่เนี่ยก็คือยังคงความเป็นเอกลักษณ์อะค่ะที่จะสามารถรองรับแล้วก็นำเสนอให้ให้ลูกค้าได้ประทับใจได้ค่ะ
อืม ที่พักของเราก็คือมีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันหลากหลายเลยใช่ไหมครับคุณจันทิลา
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าที่มีความพึงพอใจว่าต้องการใช้บริการในรูปแบบไหนบางคนต้องการไปพักที่บนเขาบนเหมือนต่างอำเภออย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเลือกได้เพราะว่าเรามีกลุ่มของชมรมที่พักจังหวัดน่านนะคะที่สามารถให้บริการก็สามารถเข้าไปในเพจของชมรมที่พักจังหวัดน่านได้ค่ะ
อ๋อใช้ชื่อเพจว่าชมรมที่พักจังหวัดน่านเลยใช่ไหมครับคุณจันทิราครับ
เป็นเป็นค่ะเป็นน่าน Accommodation ค่ะน่าน Accommodation Club ค่ะเข้าไปในเพจได้นะคะเพราะว่าสามารถไปถามรายละเอียดแล้วก็สมมติว่าต้องการห้องพักหรือเรทราคาหรือรูปภาพเนี้ยค่ะก็จะมีแอดมินช่วยในการตอบคำถามให้ได้ค่ะ
อ๋อ ครับครับ อืมก็สามารถเข้าไปดูแล้วก็เลือกได้ว่าอยากได้วิวธรรมชาติมีอ่างให้อาบหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เลือกได้เลยเนาะคุณจันทิลาเนาะ
ใช่ <laughs> เลือกได้ค่ะเลือกได้ค่ะอยู่ที่ความ
<laughs> ครับที่ที่ที่เห็นอยู่เป็นที่พักจากปัวนะครับตรงนี้เอกเอกเพิ่งไปถ่ายรายการมาเหมือนกัน
อะไรค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ
ครับก็สวยงามดีคุณผู้ชมครับนี่อ่างอาบน้ำก็คืออย่างน้อยมันต้องมีเนาะที่พักตอนนี้นะ
ค่ะ
ครับครับผอครับจากจากนี้เป็นต้นไปทททเองแล้วก็ทางจังหวัดน่านเองเตรียมกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวที่จังหวัดน่านหลากหลายกิจกรรมเลยนะครับหนึ่งในนั้นเอกเห็นว่ามีพิชิต หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ดอยภูคาใช่ไหมครับผอครับ
อ๋อใช่ครับ อันนี้เป็นกิจกรรมที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในร่วมกับอุทยานแห่งชาติดอยภูคานะครับ
ครับ
แล้วก็คือนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปถึงที่
ครับ
จุดชมวิวหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าเนี่ยท่านสามารถที่ถ่ายรูปคู่กับป้ายนะครับ แล้วก็ เอารูปตรงนี้มายืนยันกับทททหรือว่าที่อุทยานเนี่ย
ครับ
ท่านก็สามารถที่จะรับ certificate ที่เราออกแบบมาเนี่ยอย่างสวยงามนะครับ หรือถ้าท่านไม่สะดวกท่านก็ส่งมาทางไลน์ของทททได้ก็คือส่งส่งรูปรูปที่ท่านถ่ายอ่ะเป็นหมู่คณะหรือเป็นสองคนแล้วก็แจ้งชื่อมาทางไลน์ได้นะครับแล้วเราก็จะจัดส่งตัวนี้ไปให้ท่านที่ถึงบ้านได้เลยนะครับทีนี้ไลน์เนี่ยก็จะเป็น
อ๋อ
at tat แล้วก็ ไม่ไม่ไม่ใช่ตัว dot ไอ at tat แล้วก็ dot น่านฮะ
ครับ
ท่านสามารถที่ส่งคนมาที่นี่ได้เลย ตอนนี้เองเนี่ยอันนี้ก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเนี่ย เป็นจำนวนมากส่งข้อมูลมาทางไลน์แล้วเราก็จะส่งไปให้บางส่วนเองเนี่ย พิชิตที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดไปหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าที่ดอยภูคาเสร็จก็สะดวกก็สามารถที่จะเข้าไปขอรับได้ที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคานะครับใครสะดวกตรงไหนก็ไปขอรับที่นั่นได้ครับผม
อ๋อ ครับครับแต่ว่าต้องมีหลักฐานว่าเราต้องไปถ่ายรูปกับป้ายหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าตรงนั้นใช่ไหมครับผอครับ
ใช่ครับต้องมีหลักฐานครับถ้าไม่มีหลักฐานเนี่ย เดี๋ยวมันพิสูจน์ไม่ได้ว่าคุณไปชิดพิชิตจริง
อ๋อ ครับ
ครับ
เอ่อกำกำหนดช่วงไหมช่วงไหมครับว่าจะต้องเป็นภาพถ่ายของปีหกหกหรือต้องเป็นของเดือนธันวามกราอย่างเงี้ยเราเรากำหนดเดือนช่วงด้วยไหมครับผอครับ
ถ้ามีรูปผมก็ให้หมดอ่ะ
โอ้เหรอครับ
อ่าใช่
ถ้าของไม่หมดก่อน
อ่าถ้ามีรูปผมก็ให้อ่ะ
อ๋อ
อ่า ครับ
เป็นเป็นใบประกาศว่าคุณได้เดินทางมาถึงดอยภูคาอย่างงี้ใช่ไหมครับผอครับ
ใช่ผมออกแบบมันจะมีช่วงเช้าบรรยากาศที่เป็น certificate ช่วงเช้าก็ช่วงเย็นเพียงแต่ว่าคือสมมติว่าแจ้งชื่อผมว่านายโยธินผมก็จะปริ้นใส่ชื่อให้นายโยธินทับทิมทอง
อ๋อ ครับ
นะครับอันนี้จะเป็นตัว certificate เป็นตัวอย่างนะครับ
อืม อ๋อผอถ้าสมมุติว่าว่าไปตรงนั้นเราสามารถแบบมีมีมีบ้านพักมีจุดกางเต็นท์อะไรเลยไหมครับ
จุด จุดกลางเต็นท์เนี่ยไอหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าไม่มีนะฮะต้องไปที่อุทยานชาติดอยภูคาถึงจะมีเพราะว่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าเนี่ยมันเป็นแค่จุดจุดชมวิวที่มันที่มันเป็นทางผ่านของนักท่องเที่ยวอยู่แล้วที่จะลงไปที่บ่อเกลือฮะ
ครับ ครับครับ
ครับ ครับ
อ๋อไม่เผื่อไม่สมมุติว่าถ้าถ้าเราถ้าเอกอยากไปแบบตอนเช้า ก็ต้องตื่นแต่เช้าออกจากที่พักแล้วแล้วถึงไปไปถ่ายภาพหมอกตรงนั้นกับป้ายตรงนั้นใช่ไหมครับผอครับ
เวลาไหนก็ได้
ครับ
ช่วงเช้าเย็นกลางวันไปได้หมดเลยขอให้มีป้ายหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าติดอยู่ได้หมดเลย
อืม
ครับ
อ่ะสมมุติกรณีถ้าหากว่าเราเราไปถึงเราไปสัมผัสบรรยากาศตอนค่ำแล้วแล้วต้องต้องลงมาหาที่พักข้างล่างหรือว่ามันมีที่พักไว้ใกล้ๆแถวนั้นยังไงไหมฮะผอครับ
จริงๆเลยขึ้นไปเนี่ยมันก็มีของข้ามไปก็ไปเป็นบ่อเกลือแล้วฮะไปพักที่บ่อเกลือได้หรือส่วนใหญ่จะขึ้นไปที่สปันก็ได้นะฮะหรืออาจจะพักที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคาก็ได้
ครับ อ๋อ ครับครับ
ครับ เส้นทางนั้นมีที่ค่อนค่อนข้างเยอะครับ
ทาง อ๋อเส้นทางก็คือสะดวกรถรถเล็กอะไรเข้าถึงอยู่แล้วนะผอเนาะ
อ๋อรถเข้า เข้าถึงทางสะดวกเป็นทางผ่านอยู่แล้วครับ
อ๋อครับไม่ว่าจะเป็นวิวช่วงไหนก็ตามแต่แล้วก็จะถ่ายรูปจากช่วงเวลาไหนก็ตามแต่นะครับสำหรับป้ายหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าก็สามารถไปรับใบประกาศนะครับที่เราเดินทางมาถึงที่ดอยภูคาวันที่แถลงข่าวผอเอกเห็นภาพแบบยืนถ่ายภาพหมู่กันแล้วหมอกแบบมันเยอะมากเลยผอตอนนั้น
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ช่วงนั้นผมว่า บรรยากาศผมว่าวันช่วงนี้ผมว่าอากาศน่าจะเย็นกว่าเลยนะถ้าขึ้นไปช่วงเนี้ย
ครับ
ใช่ช่วงนั้นอากาศช่วงเนี้ยถ้าใครมาช่วง
อืม
ยี่สิบ
น่าจะยี่สิบถึงวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยผมว่าอากาศเย็นโดยเฉพาะ
ค่ะ
อ๋อ
แถวสกาดสปันบ่อเกลือในเมืองตอนนี้ก็ประมาณสักสิบแปดองศาผมว่าก็เย็นอยู่นะฮะ
ครับครับ
ครับ
อ่ะคุณผู้ชมใครที่สนใจอ่ะจุดหมายแรกของเราคือดอยภูคาเลยนะครับไปพิชิตหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าตรงดอยภูคากันได้เลยนะครับนี่เป็นกิจกรรมแรกสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่ไปถ่ายภาพกันที่นั่นไปเช็คอินกันที่นั่นแล้วก็มาถึงกิจกรรมต่อไปแอวน่านนุ่งสิ้นใช่ไหมครับผอครับ
ครับผมก็กิจกรรมตรงนี้เราต้องการที่จะ ส่งเสริมในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมนะครับเพราะว่าคนมาจังหวัดน่านใหญ่ก็จะมีการ
ครับ
แต่งชุดพื้นเมืองนะส่วนใหญ่นะครับผมก็เลยคิดว่าตรงนี้กิจกรรมตรงนี้มันสามารถที่จะกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวเองเนี่ย แต่งกายภายใต้กิจกรรมแอวน่านนุ่งสิ้นนะครับก็คือท่านสามารถจะแต่งชุดแบบนี้แล้วก็ไปถ่ายตามจุดที่เรากำหนดกำหนดแล้วก็มาขอรับเป็นของที่ระลึกจากทททได้เลยอะฮะ
อ๋อ
ได้
อันนี้คือกิจกรรมแค่ถ่ายเอ่อนุ่งแต่งกายด้วยผ้าถุงของน่านอย่างเงี้ยเหรอครับ
น่านได้ไม่ต้องตอนนี้เราอนุโลมไม่ต้องสิ้นก็ได้ฮะเป็นผ้าชุดพื้นเมืองเราก็ให้แล้วแต่ว่ามาถ่าย มาถ่ายคู่กับแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดน่านที่เรากำหนดไว้ด้วยนะมันจะมีเช่น
ครับครับ
พิพิธภัณฑ์แล้วก็มีวัดพระธาตุช้างค้ำนะครับแล้วก็มี วัดภูมินทร์พวกนี้นะครับ
อ๋อ พอถ่ายภาพเสร็จปุ๊บก็เอกก็ add ไลน์ของทททน่านแล้วก็ส่งภาพไปอย่างเงี้ยเหรอครับผอครับ
ก็มายื่นมายื่นรับของรางวัลได้ที่ทททเลยฮะ
อืม
ครับเพราะว่าครั้งแรกเนี่ยผมเจอกลุ่มที่เป็นกลุ่มผู้สูงวัยเนี่ย
ครับ
มาจากกรุงเทพแล้วก็เห็นกิจกรรมตรงนี้เขาแต่งชุดมาเลยพี่แต่
อืมตั้งใจเลย
ตั้งใจมาเลยมาถึงโรงเล็กในสำนักงานผมมาโอ้ผมแบบมีอะไรผมก็ลองไปดูปรากฏว่าตั้งใจมาเลยนะบาง
มาแลกของ
ครับ
คนบอกว่า บางคนไม่ได้ถ่ายอ่ะผมบอกไม่เป็นไรถ่ายหน้าสำนักงานนี่แหละผมผมให้เลยอ่ะ ไม่ได้ก็ต้องให้เพราะเขาแต่งชุดมาแล้วอ่ะเต็มสูบเลยผมก็ต้องให้เขาไป
<laughs> ครับ อ๋อ
ครับ
คุณคุณจันทิลาพอจะแนะนำได้ไหมครับว่าถ้าไปถึงในเมืองน่านร้านผ้าเมืองหรือว่าผ้าถุงเมืองที่ขึ้นชื่อต้องแวะไปร้านไหนบ้างครับคุณจันทิลาครับ
คือในทุกๆจุดของจังหวัดน่านนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นค้าพื้นเมืองหมดเลยค่ะได้ได้ทุกที่นะคะแล้วก็โดยเฉพาะถ้าได้เข้าไปในชุมชนนะคะเหมือนผอบอกเมื่อกี้ถ้าไปวัดเชตวันก็บ้านหนองห้าเนาะก็จะเป็นการสนับสนุนชุมชนโดยตรงเลยค่ะซึ่งราคาก็ไม่แพงนะคะที่นั่นก็จะ
ครับ ครับ อืม
แทบทุกร้านค่ะคิดว่าทุกร้านเลยที่มีสินค้าชุมชนขายค่ะสนับสนุนได้
ครับครับ หรือไม่อย่างนั้นก็ถนนคนเดินเนาะผอเนาะเราก็มีให้เลือกเยอะมาก
ใช่ไม่ใช่แต่ผ้าถุงนะคะบางทีก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ๆอะค่ะสำหรับวัยรุ่นก็มีนะคะที่เขาเป็นผ้าของน่านแล้วก็มาทำเป็นดีไซน์ค่ะซึ่งซึ่งคิดว่าวัยรุ่นก็ก็น่าจะชอบมันเป็นอีกตลาดหนึ่งอะค่ะ
อืม คือซอฟต์พาวเวอร์เลยล่ะสำหรับการแต่งกายที่แบบเป็นพื้นเมืองเป็นแบบสไตล์ของน่านอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่
ผอกิจกรรมตรงนี้เราเราจัดจนถึงเมื่อไหร่ครับที่สามารถแบบไปรับของที่รองเอ่อของที่ระลึกที่สำนักงานทททน่านได้ครับผอครับ
ไปได้เรื่อยๆนะช่วงเนี้ย
เรื่อยๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ของยังมีอยู่ฮะ
อ
ของมีเยอะ
ของมีเยอะครับใช่ฮะครับ
ืม <chuckles> นะครับก็ถือว่าเป็นเป็นแรงจูงใจเพราะจริงๆเวลาเราเราไปเที่ยวในจังหวัดนั้นๆเราก็อยากแบบแต่งกายให้ให้เอ่อใกล้เคียงหรือว่าให้เหมือนกับคนในพื้นที่นะครับนั่นเป็นกิจกรรมแอวน่านนุ่งซิ่นนะครับก็คุณผู้ชมใครที่ไปจังหวัดน่านนะครับก็อย่างที่ผอได้นำเรียนไปนะครับว่าถ่ายภาพในสถานที่สำคัญก็ไปรับของที่ระลึกได้ยังมีอีกหลากหลายกิจกรรมนะครับ Weekday เสน่ห์น่านใช่ไหมครับผอกิจกรรมต่อไป
ครับไอกิจกรรม Weekday เสน่ห์น่านเนี่ยมันเป็นกิจกรรมภายใต้การส่งเสริมการท่องเที่ยวในวันธรรมดา
ครับ ครับ
เพราะวันธรรมดาเอง คือคนเดินทางมาเที่ยวน้อยมันจะกระจุกตัวช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ฉะนั้นเราก็คิดว่าทำยังไงให้เกิดการกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วงวันธรรมดาก็เลยคิดว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่จังหวัดน่านเนี่ย ช้อปปิ้งสินค้าบริโภคเกี่ยวกับด้านการท่องเที่ยวเนี่ยรวมรวมเนี่ย สองพันห้าร้อย บาทขึ้นไปเนี่ยท่านเอามาแลกเป็น เป็นผลิตภัณฑ์ในเรื่องของผ้าผ้าพันคอจากหนองห้า อันนี้ข้างล่างนะฮะ
ครับ
จากหนองห้าเนี่ยเราได้เลยบางคนมาเนี่ยซื้อตั๋วเครื่องบินเนี่ยก็ได้แล้ว
อ๋อ
นะชิ้นหนึ่ง ครับ
ก็คือเราเราเราพยายามที่จะแบบให้เที่ยวในวันธรรมดาบ้างอย่างงี้ใช่ไหมครับผอครับ
ใช่ ใช่ครับฉะนั้นเงื่อนไขเนี่ยถ้ามาช่วงเสาร์อาทิตย์จะไม่ได้เราจะเน้นในเรื่องของวันธรรมดาครับ
อืม กกติกาเป็นเป็นยังไงนะครับผอนอกนอกจากจะเที่ยววันธรรมดาแล้วจะต้องแบบเอาเก็บใบเสร็จโรงแรมอย่างเงี้ยเหรอครับ
ซื้อของ
ใช่ค่ะ
ใช่เก็บใบเสร็จโรงแรมที่พักร้านอาหารเนี่ยเอามารวมกันให้ครบ สองพันห้าร้อย บาทอ่ะ
ครับ
แล้วก็เอาเอามาแลกของได้เลยซึ่งของตัวเนี้ยผมคิดว่าเป็นของที่เราทำมาเอาสั่งมาจากบ้านหนองห้า เป็นของพรีเมียมของค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ตัวผ้าอย่างที่ผมได้เรียนไปเนี่ยเป็นผ้าที่ทำมาจาก
อืม ครับ
จากสีธรรมชาติทั้งหมดเลย
ครับครับ
นะครับ
อันนี้กำหนดระยะเวลาด้วยไหมครับผอครับว่าต้องเป็นจนจนถึงเดือนไหน
เวลาเนี่ยเดี๋ยวนะกำหนด <laughs> อีกประมาณสัก
ไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับ
ไปได้เรื่อยๆใช่ฮะช่วงนี้ยังมีของอยู่ครับ
อ๋ออ๋อเมื่อก่อนที่ผอเคยแจกเสื้อยืดสีดำที่เอกเคยได้ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นผ้าจากบ้านหนองห้าใช่ไหมครับผอครับ
ครับ ครับเราก็อุดหนุนชุมชนอย่างที่อย่างที่พี่แต่ว่าเนี่ยเราก็ต้องการอุดหนุนคนไปด้วยฮะ
ครับ อ๋อใช่คุณผู้ชมเราอย่างที่บอกแล้วครับว่าพอวันหยุดยาวหรือวันหยุดเสาร์อาทิตย์นักท่องเที่ยวจะเยอะมากเราก็เลยแบบทุกคนมีสิทธิ์ลาพักร้อนอยู่แล้วไปเที่ยววันธรรมดาจะได้แบบชิลๆถ่ายภาพโดยที่ไม่ต้องติดคนอื่นเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อ่าแนะนำลองเที่ยววันธรรมดาดูนะครับแล้วก็สะสมใบเสร็จต่างๆทั้งการใช้บริการที่พักนะครับหรือสินค้าต่างๆก็รับของที่ระลึกได้นะครับนั่นเป็นเสน่ห์น่าน
ครับ
Weekday นะครับสำหรับอีกหนึ่งกิจกรรมของการส่งเสริมการท่องเที่ยวของทททน่านนะครับมาถึงอีกหนึ่งกิจกรรมถือว่าเป็นไฮไลท์เลยคุณผู้ชมครับเกี่ยวก้อยร้อยรักกระซิบฮักเมืองน่านกิจกรรมนี้มีที่ไปที่มายังไงบ้างครับ
ขออนุญาตอธิบายนะคะ
ครับ
คือทางทเนี่ยค่ะเขาต้องการส่งเสริม ในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมซึ่งเป็นอีกด้านหนึ่งที่ เป็นที่น่าสนใจคือการเลือกการสมรสหมู่นะคะซึ่งเราจะตั้งงานนี้ว่าเกี่ยวก้อยร้อยรักกระซิบฮักเมืองน่านฮักฮักในที่นี้ก็คือรักเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่ง ในงานนี้ค่ะเราจะจัดในช่วงวันวาเลนไทน์เนาะซึ่งเป็นเรื่องของวันแห่งความรักค่ะตั้งแต่วันที่สิบสามถึงสิบห้าแต่กิจกรรมที่เป็นงานพิธีกรรมจริงเนี่ยจะมีวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ยนะคะแต่ทีนี้ก็อาจจะหลายคำถามว่าทำไมอ่ะแต่งที่อื่นก็แต่งได้ทำไมต้องมาแต่งน่านจริงๆอ่ะเมืองน่านเนี่ยเป็นเมืองแห่งความรักเนาะตั้งแต่ตำนานของปู่ม่านย่าม่านนะคะที่เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังที่วัดภูมินทร์นะคะเป็นเรื่องของรักที่ยืนยาวและยั่งยืนหรือว่าในการตำนานในการลอดซุ้มพญานาคที่อยู่หน้าวัดนะคะซึ่งเหมือนเหมือนกับว่าเป็นเป็นสัญลักษณ์ของความความรักที่ยั่งยืนอีกอีกตัวอีกอีกส่วนหนึ่งเนาะแล้วเรานอกจากพิธีพวกนั้นเราก็จะมีพิธีกรรมซึ่งคิดว่าจังหวัดอื่นไม่ไม่น่ามีมีที่น่านที่เดียวก็คือในในเรื่องของอ่าพิธีกรรมขอเขยอะค่ะคือจริงๆแล้วอย่างทั่วไปเนี่ยผู้หญิงจะผู้หญิงผู้ชายต้องมาขอผู้หญิงใช่ไหมคะแต่ที่น่านผู้หญิงต้องขอผู้ชายคือคือมันจะเป็นพิธีกรรมที่มันเป็นการสืบทอดมาแต่โบราณนะคะซึ่งถ้าอยากรู้รายละเอียดเนี่ยก็ต้องเข้ามาร่วมกิจกรรมเนาะจะได้ทราบว่าเอ๊ะมันเป็นพิธีกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะนอกจากนั้นก็จะมีพิธีกรรมบายศรีสู่ขวัญแล้วก็มีการจัดเลี้ยงขันโตกดินเนอร์อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็จะได้ใบ
ครับ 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 อืม ครับ
ใบจดทะเบียนสมรสที่เป็นล้านนาค่ะเป็นตัวอักษรล้านนาจริงๆแล้วมันมีมากกว่านี้นะคะเพราะว่าเราจะขายเป็นแพ็กเกจนะคะแพ็กเกจก็คือ
ครับ
สามวันนะคะสิบสามเอ่อสิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ย รวมทั้งหมดก็ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อหนึ่งคู่นะคะ
ครับ
ซึ่งรวมแล้วจากตั้งแต่อาหารที่พักไม่รวมค่าเดินทางนะคะอาหารที่พักแล้วก็กิจกรรมพิธีกรรมต่างๆที่เราจะจะมอบให้คู่รักเนาะนอกจากนั้นน่ะก็จะมีกิจกรรมพิเศษอย่างเช่นการทำช็อกโกแลตที่โกโก้วัลเล่นะคะจะเป็นช็อกโกแลตคู่รักหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งทุกอย่างอ่ะมันจะสื่อความหมายแม้กระทั่งเมนูอาหารหรือว่าในการแต่งกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้คนได้รู้จักน่านมากขึ้นในมุมมองอีกด้านหนึ่งอะค่ะ
อืม ครับ คุณ คุณจันทิลา เรา เราจัดวันไหนนะครับ
เออวันที่สิบสาม สิบสี่และสิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะซึ่งจะเป็นโครงการนำร่องเนาะซึ่งถ้าว่าโครงการนี้ผ่านไปแล้วเนี่ยทีนี้เราก็จะจัดทุกปียังคุยกับผอ.ว่าเออเราจัดแค่สิบคู่นะคะปีหน้าแค่สิบคู่เท่านั้น
ครับครับ
ซึ่งซึ่งการเปิดรับสมัครเนี่ยก็จะไม่จำกัดนะคะทุกเพศทุกวัยถือถึงว่าแต่งงานแล้วแต่อยากมาทำพิธีกรรมแบบนี้เพื่อที่เป็นความทรงจำเนาะก็สามารถทำได้ให้เป็นสิริมงคลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในปีต่อไปเนี่ยเราก็จะจัดเป็นประจำทุกปีค่ะ
อืม ครับ ครับ เอ่อ ถ้าคุณผู้ชมสนใจสมัครได้ช่องทางไหนนะครับ
ค่ะก็โดยตรงก็คือสอบถามได้ที่ทางทททก่อนแล้วก็ก็จะมีช่องทางแนะนำว่าจะดีลกับใครเพราะว่าเราขายเป็นแพ็กเกจทัวร์ค่ะเพราะนั้นมันก็จะต้องมีรายละเอียดในเรื่องต่างๆที่คนสมัครเขาจะต้องสอบถามมาเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีหน่วยประสานงานนะคะการให้ติดต่อค่ะ
อ๋อ ครับก็จะเป็นคู่รักที่ เราเราไม่จำกัดว่าจะแต่งงานมาแล้วมีครอบมีลูกแล้วก็สามารถมามาจดทะเบียนมาร่วมงานกับเราได้
ใช่ ใช่
คู่สมรสเพศเดียวกันเท่าเทียมกันก็ร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ แม้แต่ชาวต่างชาติอะไรเงี้ยได้หมดค่ะ
ครับเออสถานที่สามวันนี้เราเราจัดตรงไหนบ้างครับคุณจันทิลาครับ
ในในวันแรกนะคะเอาย่อๆในวันแรกเนี่ยเราก็จะไปนมัสการพระธาตุแช่แห้งเนาะซึ่งเป็นพระธาตุของจังหวัดเนี่ยแล้วก็มีทำกิจกรรมของชุมชนนะคะอย่างเช่นทำสวยดอกไม้ก็คือกรวยดอกไม้ที่จะไปไหว้พระธาตุนะคะเนาะเป็นกิจกรรมร่วมกันของกลุ่มก่อนและในวันที่สองที่เป็นงานพิธีเนี่ยตอนเช้าเนี่ยเราจะไปทำพิธีสงฆ์ที่วัดภูมินทร์นะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งมีการลอดซุ้มพญานาคมีการถ่ายรูปกับปู่ม่านย่าม่านนะคะแล้วก็ พิธีกรรมจริงๆในเรื่องของผูกข้อมือหรืออะไรเงี้ยก็จะจัดที่โรงแรมเวียงแก้วซึ่งโรงแรมเวียงแก้วเนี่ยเป็นโรงแรมที่เป็นสไตล์ล้านนาเหมาะสมกับในในการจัดงานครั้งนี้นะคะแล้วก็ทุกอย่างนะคะในกระบวนการเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ของจังหวัดน่านนะคะที่เขาจะมาให้
ครับ อื ม
ให้พรให้ให้ให้ความเป็นสิริมงคลแก่คู่รักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม้กระทั่ง
ครับครับ
ในการจัดให้อาหารเมนูอาหารการแต่งกายแล้วก็กระบวนการเนี่ยจะสิ้นสุดไปจนถึงตอนเย็นนะคะหมายถึงพิธีกรรมนะก็จะมีการเลี้ยงที่หงเจ้ากองคำจะมีอากาศมั่วมีขันโตกแล้วก็มีการมอบใบทะเบียนสมรสที่เป็นอักษรล้านนาค่ะแล้วก็วันที่สิบห้าเนี่ยก็จะเป็นเป็นทริปสั้นๆให้กับคู่รักไปทางอำเภอปัวที่ที่เป็นโคโค่วัลเล่นะคะไปทำช็อกโกแลต
อ๋อ ครับ
แล้วก็จบด้วยดอยซิลเวอร์ซึ่งเขาจะขายพวกเครื่องเงินซึ่งเขาจะขายในราคาพิเศษให้กับคู่รักอย่างเช่นเป็นแหวนคู่กำไลคู่หรือสร้อยคู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ทางทางคู่รักเขาจะต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับสนใจก็สมัครได้ที่เพจของทททสำนักงานน่านนะครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
ค่ะ
กุมภาพันธ์ หกเจ็ด นี้นะครับสำหรับเกี่ยวก้อยร้อยรักกระซิบฮักเมืองน่านถือว่าเป็นกิจกรรมใหญ่แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราจัดกันที่ที่จังหวัดน่านร่วมกับหลายภาคส่วนนะครับเอ่อเวลาเรามีจำกัดเนาะผอ.กิจกรรมต่อไปจุดฝางประทีปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่งานนี้เราจัดที่ไหนครับผอ.ครับ
ก็ช่วงกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของจังหวัดน่านเราเองเราไม่ได้มีกิจกรรมรื่นเริงแต่เราก็จะเป็นกิจกรรมเชิงเชิงพุทธศาสนานะครับแต่ปีนี้เองเนี่ยทางททก็ได้ร่วมกับวัดพระธาตุช้างค้ำนะครับไม่ต้องรอบางคนยังไม่มีเวลาสวดมนต์ข้ามปีแต่สามารถที่จะมาทำกิจกรรมเนี่ย
ครับ
จุดผางประทีปบูชาพระธาตุที่วัดพระธาตุช้างค้ำเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงที่สามสิบเอ็ดตั้งแต่เวลาหกโมงครึ่งจนกระทั่งถึงประมาณไม่เกินสองทุ่มนะครับฉะนั้นตรงนี้เวลานักท่องเที่ยวเดินทางมาที่
อืม
มาช้อปปิ้งที่ถนนคนเดินและเห็นวัดวัดพระธาตุช้างค้ำนะท่านสามารถที่ข้ามมาที่วัดไปวัดพระธาตุช้างค้ำแล้วก็มาทำกิจกรรมร่วมกับเราได้เลยที่นั่นได้เลยฮะเราจะเตรียมเตรียมวัสดุอุปกรณ์ไว้ให้นะเป็นเป็นผางประทีปซึ่งเป็นเอ่อวัดเขาเรียกนะเป็นความเชื่อของ
ครับ
ค่ะ
ของล้านนานะครับว่าจุดผางประทีปเนี่ยมันจะเป็นสิริมงคลให้กับตนเองเพื่อนฝูงนะครับแล้วก็ครอบครัวที่เดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดน่านในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
ครับ โอ้ เห็นภาพแล้วคือสวยงามมากนะครับ นั่นเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับการจุดฝางประทีปนะครับ หลาย ๆ วัดที่จังหวัดน่าน คุณจันทิลาพอทททจัดกิจกรรมเยอะขนาดนี้ในฐานะของผู้ประกอบการที่พัก เราเตรียมความพร้อมรองรับและก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวมากน้อยขนาดไหนครับสำหรับที่พักของเรา
เตรียมพร้อมเต็มที่เลยค่ะ เพราะว่าเรามีเครือข่ายเนาะ และอีกอย่างหนึ่งผู้ประกอบการเราเองในช่วงที่ก่อนที่เป็นช่วง high season นะคะ เราก็มีความเตรียมพร้อมในเรื่องของ ศักยภาพของผู้ให้บริการนะคะ เช่นการฝึกอบรม เน้นเรื่องความปลอดภัยสะดวกสบายสะอาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
ครับ
คิดว่าสถานประกอบการทุกแห่งอะค่ะ ก็มีความพร้อมเพราะว่าเราอยากให้ผู้ใช้บริการทุกคนได้ประทับใจกลับไปค่ะ
อืม ครับ ซึ่งก็อย่าง อย่างที่เราได้คุยกันว่าที่พักของเราตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันกันไปเลยนะครับ ก็สามารถเลือกได้แล้วก็ว่าอยากได้แบบไหน อยากได้สไตล์ไหนนะครับ เดี๋ยวสุดท้ายจะให้ทั้งสองท่านครับได้เชิญชวนครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่อยากจะไปเที่ยวจังหวัดน่าน น่านมีความพร้อมขนาดไหน น่านสวยงามขนาดไหน เรียนเชิญได้ทั้งสองท่านเลยครับ
ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับก็สภาพอากาศผมว่าช่วงนี้เหมาะกับการท่องเที่ยวนะครับในช่วงฤดูหนาว
ครับ
ใครที่คิดถึงภาคเหนือเนี่ยนะครับว่าคิดถึงจังหวัดน่านเนี่ยนะครับก็อยากจะเชิญชวนมาท่องเที่ยวจังหวัดน่านนะครับในช่วงฤดูหนาวเนี่ยนะครับผมว่ามาแล้วไม่ผิดหวังครับ
ครับ คุณจันทิลาเชิญครับ
ใช่ค่ะ ก็คือเหมือนกับครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ ถ้าแบบว่าได้มาสัมผัสน่านเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นครั้งที่สองที่สามและที่สี่ต่อไปค่ะคาดว่า
ครับก็เชิญชวนคุณผู้ชมครับไปท่องเที่ยวกิจกรรมนะครับต่างๆที่ททท.แล้วก็จังหวัดน่านเตรียมจัดให้เราได้ไปสัมผัสกันนะครับที่จังหวัดน่าน
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบพระคุณผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านครับผอ.โยธินทัพทิมทองผอ.ททท.สำนักงานน่านนะครับคุณจันทิราชินสุขเสริมจากชมรมที่พักจังหวัดน่านขอบพระคุณทั้งสองท่านนะครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมก็สามารถติดตามรายละเอียดได้นะครับในเพจของททท.สำนักงานน่านนะครับหรือว่าแอดไลน์นะครับ แอท ที เอ ที น่านนะครับซึ่งวันหนึ่งเขาจะส่งข่าวประชาสัมพันธ์มาหนึ่งครั้งนะครับวันละหนึ่งครั้งเท่านั้นก็ประมาณ แปดโมงเช้าไลน์เด้งมาแล้วนะครับเราจะได้เห็นว่าตอนนี้มีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจก็สามารถไปร่วมแล้วก็ไปท่องเที่ยวกันได้นะครับ